เฮ้ยแม่งไหลเรื่อยๆเลยว่ะ ไม่เท่าไหร่วะเนี่ย
ปล่อยไหลยาวๆครับ ไม่ไม่ไม่รู้ครับ
สวัสดีครับมาพบกับพวกเราสองคนเช่นเคยนะกับช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมนักเตะเซี่ยวหลินยี่นะฮะ
เส้าหลินน่ะ พลังเส้าหลินน่ะ
โป้งเหน่งหัวใสนะครับ
เฮ้ยโป๊งเหน่งด้วย
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน
เออเรามีเท่าไหร่เนี่ย
เบ็ดเท่าไหร่ ทุนห้าร้อย
มีห้าร้อยเออ
โอเคมาเริ่มเลยกันนะ
เดี๋ยวเราเริ่มที่สิบบาทแล้วกันเนาะ
โอเค
โอเคก็ไปออโต้นะครับผม
ว้าวบ่อยยังอะ
วันนี้มามาแบบออโต้หน่อยนะฮะ แบบออโต้จูนอะ
ว้าวบ่อยจังเลยเนี่ย
พี่ไหมมีหลุยวีตอง
มีแต่นี่คอนโต
ของดีมันต้องรอหน่อยดิวะ
ต้องรอหน่อยเหรอ
เออ อดใจรอสักครู่นะฮะ
อดทนนะ เอา
ยังไงครับเนี่ย มับ
หัวใสครับหัวใส
โอ้ยแก๊งแครอท
เท่าไหร่ครับเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ใช่แก๊งแครอทปะครับเนี่ย
เฮ้ยแม่งไหลเรื่อยๆเลยว่ะ ไม่เท่าไหร่วะเนี่ย
ปล่อยไหลยาวๆครับ ไม่ไม่ไม่รู้ครับ ไม่รู้เหมือนกัน ปล่อยให้งง
ไอ้เชี่ยมันยังไม่อยู่เลยนะเนี่ย
เพื่อนๆลุ้นกันไปนะฮะ ไปแล้วครับ
เชี่ยพันหนึ่งเลยเหรอ
ของดีครับเพื่อน
หู
ของดีคร
เชี่ยพันหนึ่งัเลย
บ
แจกเลยว่ะแจกเลยเดี๋ยวแจกเลยเอาคลิปนี้แจกเลย
เชี่ยมึงใจใหญ่กันวะ
เออแจกเลยอยากแจกก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมนะครับให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกเล่นกันนะครับก็กติกาคือกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปมาว่ารับเงินฟรีแปดแปดเนาะ แล้วก็เดี๋ยวทางแอดมินจะสุ่มแจกรางวัลให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวทางเราจะแปะกติกาไว้ที่ใต้คลิปอีกทีนะครับก็ถ้าเกิดใครไม่สามรางวัล
กี่รางวัล สามรางวัล
รางวัลละหนึ่งร้อยบาทนะ
โอเค เดี๋ยวกูแอบไปเล่นด้วย
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องเสือก โอเคครับก็ สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ากับช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับติดตามกันไว้นะครับมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายสวัสดีครับ
ใจร้าย บายบายครับผม